บันทึก log นะครับ 16 มีนาคม 2018 ก็ในส่วนของ Aiko Smart ตอนนี้นะครับเรา ทีนะฮะมีฟังก์ชัน ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ระบบรูปภาพ ในส่วนของเมนู นะฮะ ตอนนี้ก็คือเมนูต่างๆก็จะแสดง display ออกเป็นรูปภาพแล้ว นะครับ อืม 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 เตี๋ยวหมูต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็ก ไก่เส้นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่แห้ง ก๋วยเตี๋ยวไก่ ต้มยำ อืม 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 ข้าวมันไก่ อาหารตามสั่ง น่าจะติดเรื่องสกอร์นิดนึงนะครับ อาหารตามสั่งอาหารทานเล่น ท็อปปิ้ง เครื่องดื่ม เราจะลองสั่งดูชา น้ำเย็น น้ำลำไย สั่งได้นะแล้วก็ ขนมหวาน ตะโก้ เป็นกะทิสด ไอศครีม โอเคครับ